ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิภัยพิผจญ ต้องทุกข์
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมก็ในช่องก้อThapakonนะครับ วันนี้ผมจะมา react เพลงของคนไทย ที่ได้ยินมาตั้งแต่นมนานนะครับ ชื่อเพลงว่าโลกของผึ้งแต่เป็นศิลปินชาวกัมพูชาครับ ที่ชื่อว่าน้องBanMonyleck เป็นสไตล์การร้องของเธอในแบบฉบับชาวกัมพูชา ซึ่งเธอคนนี้ cover เพลงไทย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาจะร้องเป็นสไตล์แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ผมฟังเป็นครั้งแรกเหมือนกันคลิปเนี้ย Let's go เธอมากับชุดสีแดง
โลกสดสวย อันแสนกว้างไกล
หน้า
มวลพิษภัยดูมากม
สำเนียงีใช้ได้
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิ
โอ้ยเสียงดีอ่ะ
ต ยังต้องมีดิ้นรน
ไม่ธรรมดาทุกคนเสียงเธอดีมาก
ผึ้ง น้อ ยตัวหนึ่งนี
ลูกคอ้ เธอ
ดิ้นหนี พิภัยพิผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคน ร่วม เดิน พึ่งพบพิน บินลอยลิ่วเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน
ขนลุก
พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มือ ลอยพึ่งเดินที่สลัว
ฟังนึกถึงวัยเด็กเลยทุกคน
พึ่งได้กินใช้กลิ่นเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน
เหมือนรูปปากเธอกับเสียง เพลงมันไม่ตรงกัน แต่เสียงดีอะทุกคน
ผึ้งน้ น้อยตัวหนึ่งนี้ ดินหนี พิภัยพิผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีตน และคนร่วม เดิ
บางสำเนียงที่เขา
น พึ่งผุบพิน
มันออกเสียงยาก เข้าใจเขานะ
อินลอยหลิวเคว
แต่เสียงดีทุกคน
เอาเสียงเพลงแลเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่หมื่น ลอยพึ่งเดินที่สลัว
Energy มาเต็ม
พึ่งได้กินใช้กลิ่นเพียงตัว ทางครอบครัวก็อินกัน
ในโดยส่วนตัวของผมนะทุกคนน้องเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากแต่บางสำเนียงที่เขาออกเสียงไม่เหมือนของเราอ่ะไม่เหมือนคนไทยที่พูดอ่ะ อันนั้นเข้าใจได้แต่สำเนียงและเอื้อนและความรู้สึกเขาทำได้ดีมากอ่ะภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลกนะผมคิดว่านะทั้งสระทั้งรอเรือควบกล้ำ แต่เธอคนนี้ทำได้ดีมากในภาษาไทยนะครับราชินีเพลงลูกทุ่งไทยซึ่งเด็กรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จักแต่เธอสามารถเลือกที่จะเอาเพลงเหล่านี้มา cover ผมก็ภูมิใจแทนแล้วผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากในฐานะคนไทยนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าผมจะมา react เพลงอะไรอีกก็โปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แต่ ชีวิต ในโลกทุกชีวิต